เตรียมบอกลาความน่าเบื่อในการวิ่งหาหอคอยในช่วง End Game ได้เลยนะครับทุกคน เพราะว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการอัปเดต patch ศูนย์จุดสามหนึ่ง เข้ามา และเขาจะทำการนำระบบหอคอยออกไปแล้วนะครับผม ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมการฟาร์มในช่วง End Game ของเราไปเยอะมากๆเลยนะ และไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ ระบบที่เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเนาะว่า patch ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับจะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้าง Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดัง คับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์แล้วมาพบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของหอคอยเนาะที่เขาจะนำออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีหอคอยอีกต่อไปแล้วนะ หอคอยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ระบบเดิมที่เราต้องวิ่งหาจุดที่มีหอคอย สองถึงสาม จุดแล้วใส่แท็บเล็ตเข้าไปเพื่อ stack buff เยอะๆเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าใน patch ศูนย์จุดสามหนึ่ง เขาจะให้เราสามารถนำแท็บเล็ตไปใส่พร้อมกันกับศิลานำทางได้เลยเนาะในทุกๆแผนที่ที่เราอยากจะฟาร์มนะครับคือโคตรดีนะครับทุกคนอันนี้แหละที่ผมรอมานานมากๆแล้วเนาะคือเบื่อมากเลยนะ ที่เราต้องแบบไปวิ่งหาหอคอยกว่าจะไปถึงหอคอย ถ้ามันไม่มีจุดไหนที่แบบมีหอคอย สองถึงสาม หอให้เราใส่แท็บเล็ตเข้าไปได้อะเราก็จะไม่ค่อยอยากฟาร์มกันถูกไหมส่วนใหญ่เราก็จะวิ่งทิ้งๆขว้างๆไปซึ่งในระหว่างที่เราเคลียร์ map เพื่อที่จะไปถึงหอคอยตรงนั้นได้เนี่ยมันน่าเบื่อมากนะครับทุกคนเราต้องเล่นในแผนที่ที่เราไม่อยากจะเล่นอะไรแบบเนี้ยเออมันเลยทำให้แบบมีช่วงที่น่าเบื่อเนาะกว่าจะไปฟาร์มในจุดที่เราอยากฟาร์มได้เนี่ยก็ต้องเสียเวลาในการเคลียร์ map ไปนานมากๆเลยนะครับแต่พอระบบนี้ที่เขาจะอัปเดตเข้ามาเนาะเราสามารถเลือกเล่นในแผนที่ไหนก็ได้ที่เราอยากจะเล่นนะก็แค่ใส่ศิลานำทางเข้าไปแล้วก็ใส่แท็บเล็ตเข้าไปที่ด้านล่างเนาะแล้วแต่ละแท็บเล็ตเนี่ยก็จะมีจำนวนการใช้งานอยู่ด้านบนนะครับถ้าเราใช้จนครบจำนวนเนี่ยแท็บเล็ตอันนั้นถึงจะหายไปนะและถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้แท็บเล็ตได้หลายอันมากขึ้นเราก็แค่เพิ่ม mod ของศิลานำทางเนาะโดยหก mod เนี่ยเราก็จะสามารถใส่ได้ สาม ช่องนั่นเอง หมายความว่าการเลือกฟาร์มของเราเนี่ยมันก็จะตรงตามที่เราอยากจะเล่นมากขึ้นเนาะแล้วทีนี้ในเรื่องของ buff ล่ะในเมื่อเราใช้แท็บเล็ตได้แค่ในแผนที่นั้นแผนที่เดียวเนาะไม่ได้มีการ stack หลายๆ tower ในเรื่องของ buff ที่เราจะได้อย่างเช่นเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบหรือว่า quantity เนี่ยมันจะได้น้อยลงไหมเพราะเราใช้ได้แค่อันเดียวถูกไหมอันนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการเพิ่ม buff หรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของ mod ต่างๆในแท็บเล็ตขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่นการเพิ่ม rarity นอกจากเดิมที่จะมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าการเพิ่มจำนวน Magic Monster นะครับจาก สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เป็น ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าโอกาสเจอ Strong Block นะครับก็จาก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจะถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับทุกคนคือแต่ละ mod ที่เราจะได้ในแท็บเล็ตเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นนั่นเองนะเราไม่จำเป็นต้องไป stack หลายๆหอคอยเพื่อให้ได้จำนวนเยอะๆแล้วเนาะแค่ใช้แผนที่เดียวเนี่ยก็ได้เยอะแล้วนะครับผมและทีนี้ในส่วนของหอคอยล่ะในเมื่อเราไม่ต้องวิ่งไปหาหอคอยแล้วจะยังมีประโยชน์อะไรอีกนะครับซึ่งหอคอยเนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะเขาไม่ได้เอาออกนะครับแต่ว่าหอคอยเนี่ยจะใช้เป็นตัวในการเปิดแผนที่เองเนาะก็คือเปิดหมอกในแผนที่ให้มันเห็นได้กว้างมากขึ้นอะไรทำนองนั้นเนาะแล้วก็สามารถฟาร์มได้ตามปกติเหมือน map ทั่วๆไปเลยแค่สามารถเปิด map ได้แค่นั้นเองแล้วในส่วนของ stack หอคอยอันเดิมที่เราทำไว้เยอะๆก่อนหน้านี้ล่ะใน patch เดิมเนี่ยจะหายไปไหมนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าเท่าที่ลองหาอ่านๆมาเนี่ยเหมือนว่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนอันไหนที่เราทำไปแล้วทำ stack ไปแล้วเนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าอันใหม่ๆที่เรายังไม่ได้เปิดหรือยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะใช้เป็นระบบใหม่แทนนั่นเองอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเนาะถ้าเพื่อนๆรีบนะครับหรืออยากจะ stack เก็บไว้ก็น่าจะลองทำดูได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะใครที่มีข้อมูลที่แบบตรงกว่านี้นะครับหรือมั่นใจว่าอ่ามันเป็นประมาณนี้จริงๆก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับทีนี้เรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของบอสนะครับก่อนหน้านี้เวลาเราอยากจะผ่านแผนที่เนี่ยเราต้องเคลียร์มอน rare ในแผนที่เกือบทุกตัวเนาะแล้วก็ตีบอสใหญ่ถึงจะสามารถผ่านแผนที่ได้เนาะแล้วก็บางแผนที่เนี่ยก็ไม่มีบอสให้ตีด้วยซึ่งบางคนก็อาจจะชอบตีบอสนะครับเพราะว่าอยากจะลองบิวของตัวเองหรือว่าของรางวัลบอสมันอาจจะดีมากกว่าอะไรทำนองเนี้ยเออแต่ว่าพอมันมีบ้างไม่มีบ้างนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกน่าเบื่อบ้างในบาง map เนาะดังนั้นเขาก็เลยทำการเปลี่ยนใหม่นะครับโดยให้ทุกแผนที่เนี่ยมีบอสนะครับทั้งหมดเลยนะทุกแผนที่หลังจากนี้จะมีบอสทุก map เลยนะครับผมโดยที่การผ่าน map เนี่ยเราแค่วิ่งไปตีบอสตัวนั้นก็ผ่านได้เลยนะครับก็จะทำให้การฟาร์มในแต่ละแผนที่เนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้นเนาะเราสามารถเลือกได้ว่าเออแผนที่นี้อยากจะเล่นอยากจะฟาร์มไหมอะไรยังไงคือมันก็สะดวกมากขึ้นและก็ลดเวลาในการฟาร์มใน map นั้นๆเนี่ยได้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับผมแต่ทีนี้ก็จะยังมีบอสประจำแผนที่อีกรูปแบบหนึ่งอยู่นะครับก็คือในแผนที่ไหนที่มีไอคอนบอสโผล่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยหมายความว่าในแผนที่นั้นนอกจากบอสประจำ map แล้วนะจะมีบอสอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากกว่าท้าทายมากกว่านะครับและของรางวัลเนี่ยก็จะ drop ได้ดีมากกว่าด้วยแล้วก็จะทำให้แผนที่นั้นมีระดับที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเหมือนเป็นบอสที่เป็นบอสอีกทีหนึ่งอะไรทำนองนั้นเลยนะเรื่องต่อมาก็คือการเพิ่มคอนเทนต์ หนึ่งถึงสาม อย่างเข้าไปนอกเหนือจากแท็บเล็ตที่เรายัดเข้าไปนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆใส่มือ bleed อันเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผมในแผนที่นั้นมันอาจจะมีเสาพิธีกรรมมีกองสำรวจหรือว่ามี Delirium โผล่เข้ามาให้ก็ได้นะครับคือมันจะเป็นการสุ่มเนาะซึ่งเราเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้เอออะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปในแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มเพิ่มเข้ามาให้เราเล่นนั่นเองเนาะซึ่งเราอยากจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับและทีนี้ในเรื่องของไอคอน map ต่างๆนะครับพวกไอคอนมือ bleed พิธีกรรม Delirium อะไรพวกนี้จะถูกลบออกไปหายเกลี้ยงเลยนะมันจะไม่มีไอคอน สี่ห้า อันยาวๆลกๆให้เราเห็นอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือดีมากมันทำให้หน้าจอเราเนี่ยโล่งมากขึ้นและก็สบายตามากขึ้นเนาะแต่ว่าก็จะยังเหลือไอคอนบางอย่างอยู่อย่างเช่นไอคอนของบอสหรือว่าพวก map unique ต่างๆนะครับผม แล้วทีนี้ด้วยความที่หลายๆแผนที่ในปัจจุบันเนี่ยมันกว้างเกินไปเนาะเราใช้เวลาในการฟาร์มแต่ละด่านนานมากนะครับเขาก็เลยทำการลดขนาดของแผนที่ลงด้วยเนาะซึ่งเขาปรับมาประมาณ สิบห้า map เนาะให้เล็กลงนะครับเราก็จะฟาร์มได้เร็วมากขึ้นเนาะแล้วก็มีการปรับลดขนาดของกอง monster ลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับพวก tier ต่ำๆนะครับอย่างเช่น tier หนึ่ง tier สองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆจนกลับมาเท่าเดิมนะครับในช่วง map tier สิบห้า ประมาณนี้นะก็คือคนที่แบบเพิ่งมาถึง end game ในช่วงแรกๆจากเดิมที่เจอปัญหามอนเยอะเกินไปเราสู้ไม่ไหวเพราะว่ายังไม่มีของอะไรแบบเนี้ยมันก็จะหายไปเนาะเออยิ่งแผนที่ tier ต่ำนะครับมอนก็จะน้อยเราก็จะฟาร์มได้ง่ายแล้วถ้าเราอยากจะฟาร์ม monster เยอะๆอะไรอย่างงี้ก็ใช้ศิลานำทางที่ tier สูงๆเนาะโดย tier สิบห้าเนี่ยก็จะมีขนาดกอง monster เท่ากับปกติที่เราฟาร์มกันอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับแล้วทีนี้ในส่วนของการปรับเปลี่ยนอื่นๆนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะอย่างเช่นพวกแผนที่ที่มีพื้นที่กว้างเยอะๆนะครับเขาก็จะทำการลดความหนาแน่นของ monster ลงนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันพื้นที่กว้างเกินไปแล้วเรามองไม่เห็นเนาะมันมีมอนจากไหนไม่รู้แบบว่าเข้ามาโจมตีเราโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับเขาก็ทำการลดขนาดตรงนี้ลงไปเพื่อไม่ให้เราถูกรุมโจมตีในแผนที่ที่มันมีพื้นที่กว้างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของ citadel นะครับหรือว่าพวกป้อมปราการต่างๆเนาะอัตราการเกิดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็พวก mod พื้นที่น้ำแข็งพื้นที่ช็อคหรือว่าพื้นไฟอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะลดพื้นที่ลงประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าในศิลานำทาง tier ต่ำๆเนี่ยมันจะมีเยอะมากกว่านี้นะครับเอาง่ายๆคือยิ่งแผนที่ tier น้อยพวกพื้นที่ไฟอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเยอะนะครับแต่ยิ่งศิลานำทาง tier สูงเนี่ยเขาก็จะลดขนาดลงให้นั่นเองส่วนรายละเอียดอื่นๆที่เหลือนะครับทุกคนก็ต้องรอติดตามใน patch note ต่อไปเนาะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมากกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีมากๆนะครับทุกคนโดยเฉพาะในเรื่องของหอคอยเนาะที่ผมเบื่อมากเลยนะแบบไม่ค่อยอยากฟาร์มขี้เกียจฟาร์มอะไรเงี้ยแต่หลังจากนี้นะเราสามารถฟาร์มในแผนที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการฟาร์มเนาะในคอนเทนต์ที่เราอยากจะเล่นมันก็จะทำให้การฟาร์มเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับทุกคนในทุกๆแผนที่ที่เราเข้าไปฟาร์มเลยถือว่าเป็นการอัปเดตที่โคตรจะดีนะครับคือเอาตรงๆคือแบบอัปเดตนี้เนี่ยคือดีมากนะแบบเอาไปสิบเต็มสิบเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆที่เหลือเดี๋ยวเรารอติดตามกันเนาะว่าใน patch note จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมานอกเหนือจากนี้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตข้อมูลอะไรให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ